สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับก็มาเจอกับยามบ่ายร้อนๆนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับช่วงนี้อากาศก็ถือว่าร้อนมากนะครับพี่ๆน้องๆในเพจเมธาเจ็ดสีทุกท่านและ เอฟ ซี ผมมวยหูเมธาก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศร้อนนะครับพยายามดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับในด้านของวันนี้นะครับผมเมธานะครับก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์นะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองนะครับวันนี้ก็เป็นศึกนะครับมวยไทยกลุ่มพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินถ่ายทอดสดกับช่อง ทู โฟร์ ยู และช่อง ห้า นะครับส่วนในด้านของช่วงที่สองนั้นผมเมธาก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์นะครับฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับมีหลายคู่ด้วยกันนะครับไฮไลท์จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับเอฟเวอร์ตันนะครับจะเปิดนะครับบ้านนะครับรับมือนะครับกับทางนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลซึ่งในด้านของการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับวันนี้ผมเมธาจัดหนักจัดเต็มนะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหลายๆท่านที่ติดตามผมนะครับก็สามารถติดตามได้สี่ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีนะครับสี่ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธานะครับขอฝากไว้นะครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองกันเลยนะครับสำหรับในด้านของมวยวันนี้นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นศึกมวยไทยพันธกลุ่มพลังใหม่นะครับวันนี้ถือว่าจัดได้น่าดูนั่นของวันนี้ราคาเลทเปิดมามีดังนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับซุปเปอร์แบงค์สิบเก้าคู่ที่สองนะครับเกียรติศักดิ์ห้าสี่คู่ที่สามราชศักดิ์สิบเก้าคู่ที่สี่นะครับพรายพยัคฆ์ห้าสามคู่ที่ห้านะครับเพชรนิกรเจ็ดสี่คู่ที่หกนะครับเพชรนาวีสามสองคู่ที่เจ็ดขงเบ้งเสมอคู่ที่แปดอัตพลสิบเอ็ด แปดและคู่สุดท้ายเพชรสุวรรณเสมอกับไปด้านของราคาเลทมวยนะครับเราเข้าสู่คู่ที่หนึ่งกันเลยนะครับคู่แรกด้านของวันนี้นะครับซุปเปอร์แบงค์นะครับจอลลี่ยิมเจอกับทางเจ้าสี่พลังสอสราชีพมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์ครับทางมุมแดงนะครับคือทางซุปเปอร์แบงค์นี่ลดไป ศูนย์จุดแปด ส่วนทางเจ้าสี่พลังลดไป ศูนย์จุดเก้า มวยคู่นี้ราคาเลทเปิดทางซุปเปอร์แบงค์ต่อที่ราคา สิบเก้านะครับมวยคู่ที่เคยใช้บริการกันมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับวันนั้นผมก็ดูอยู่นะครับถือว่าคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาตลอดนะครับในด้านของมวยคู่นี้นะครับในด้านของทางซุปเปอร์แบงค์เป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีสี่พลังนี่ก็ถือว่ามวยเพศฝีมือนะครับ ไอ คิว สมองมวยครบเครื่องหลากหลายคู่ขี้สูสีนะครับราคาเลทเปิดทางซุปเปอร์แบงค์ต่อครับส่วนตัวผมเมธาให้ลองกินสองข้างให้ลองกินสองข้างที่ทางเจ้าสี่พลังนะครับให้ลองกินสองข้างที่ทางเจ้าสี่พลังด้านของมวยคู่ที่หนึ่งวันนี้นะครับศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่นะครับคู่ที่สองครับเกียรติศักดิ์นะครับพยัคฆ์กันทรเจอกับทางเจ้าเหล็กก้าครับ บี เอส นะครับมวยไทยมวยคู่ที่เจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะครับทางเกียรติศักดิ์มาขาดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนทางเจ้าเหล็กกล้านี่ก็ลดไป ศูนย์จุดสี่ ครับเป็นด้านของมวยคู่นี้ราคาเลทเปิดทางเจ้าเกียรติศักดิ์ต่อ ห้าสี่ นะครับเกียรติศักดิ์นะครับเป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมเดินชนบูสู้ดีนะครับส่วนทางเจ้าเหล็กกล้านะครับก็ถือว่าเป็นมวยเพศครับเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีนะครับมวยคู่นี้คู่ขี้สูสีนะครับแต่ความชอบของผมผมชอบทางเหล็กกล้าครับเป็นเรื่องของมวยคู่ที่สองวันนี้นะครับและคู่ที่สามครับราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าเจอกับทางเจ้าจรัสชัยครับปอปัญญาวัฒน์นะครับในด้านของมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับราชศักดิ์นี่ก็มาลดหนักไป สามจุดห้า ถือว่าลดเยอะนะแต่ทางเจ้าจรัสชัยลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับราคาเลทเปิดทางราชศักดิ์เป็นต่อที่ราคา ห้าสี่ ราชศักดิ์เป็นมวยรุ่นพี่กระดูกมวยเบอร์มวยดีแต่ว่าลดน้ำหนักเยอะนะครับแต่ทางจรัสชัยเป็นมวยรุ่นน้องเปิดเกมเดินชนบูสู้ดีมวยคู่ที่ผมชอบมวยรองทางเจ้าจรัสชัยนะครับคู่ที่สามนะครับและคู่เอกวันนี้ครับพรายพยัคฆ์สอสมหมายเจอทางแมมมอสสอสระชีพนะครับมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์พรายพยัคฆ์นี่ลดน้ำหนักไป หนึ่งจุดหก ส่วนทางเจ้าแมมมอสลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดสาม มวยคู่นี้คู่ขี้สูสีนะครับความชอบของผมผมชอบมวยรองคือทางเจ้าแมมมอสสอสระชีพวันนี้สี่คู่ครับผมชอบมวยรองหมดเลยนะวันนี้สี่คู่ผมชอบมวยรองหมดนะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดครับหลังถ่ายทอดสดนี่ผมชอบทางเจ้าเพชรนิกรนะครับหลังถ่ายทอดสดวันนี้ช่องห้าถ่ายทอดสดผมชอบทางเจ้าเพชรนิกรตัวที่หนึ่งตัวที่สองเพชรนาวีตัวที่สามครับอัตพลนะครับหลังถ่ายทอดสดนะครับหลังยังไม่ทราบอีกครั้งครับหลังถ่ายทอดสดผมชอบทางเพชรนิกรเพชรนาวีและทางอัตพลนะครับส่วนช่วงถ่ายทอดสดนั้นก็ชอบมวยรองครับไปด้านของวันนี้นะครับทั้งสี่พลังนะครับทั้งเหล็กกล้าและทั้งจรัสชัยและทั้งแหม่มมอสนะครับในด้านของวันนี้ผมเมธาขอจบการไลฟ์สดช่วงแรกมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวช่องที่สองฟุตบอลเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ